วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร หรือวัดสัมพันธวงศ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกรุงเทพ ทำให้เกิดการพึ่งพา ล้อมรวมความเกื้อกูล และการอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและศรัทธา ที่นำพาให้เกิดสันติสุขร่มเย็นของชุมชน และได้มอบลมหายใจให้กับกิจการค้าขาย ก่อกำเนิดหลากหลายธุรกิจที่ได้เจริญเติบโตนำพาความเจริญมาสู่บ้านเมือง วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา เดิมมีชื่อว่าวัดเกาะ เหตุที่ได้ชื่อนี้ เพราะในอดีตเมื่อครั้งที่วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร หันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ด้านถนนวานิชหนึ่งในปัจจุบัน มีทางน้ำล้อมรอบอาณาเขตของวัด โดยทางด้านใต้จรดแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนด้านตะวันออกจรดคลองวัดสัมพันธวงศ์ สำหรับด้านตะวันตกมีคูน้ำโอบขึ้นไปด้านเหนือ แล้ววกลงมาบรรจบกับคลองวัดสัมพันธวงศ์ นอกจากนี้ยังมีคูผ่านกลาง วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร แบ่งเขตสังฆาวาสกับเขตพุทธาวาส อย่างไรก็ตาม คูต่างๆ หรือแม้แต่คลองวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร น่าจะตื้นเขินจนกระทั่งหมดสภาพความเป็นคูและคลอง ก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนื่องจากในนิราศชมตลาดสำเพ็งของนายบุตร ซึ่งจัดพิมพ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม กล่าวถึงวัดเกาะ ความตอนหนึ่งว่า ถึงวัดเกาะเกาะมีอยู่ที่ไหน ประหลาดใจยืนคิดพิศวง ไม่เห็นมีเกาะเกียนเฉวียนวง เห็นแต่ทรงอาราม อารามตา ปัจจุบัน วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร ตั้งอยู่บนถนนทรงสวัสดิ์ ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ควบคู่กับการพัฒนาเมือง การตั้งถิ่นฐานของชุมชนโดยรอบ และการเจริญเติบโตของย่าน เป็นศูนย์กลางการค้าที่อยู่ของชุมชนหลากหลายเชื้อชาติ อันเป็นที่พึ่งพาและแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน เมื่อครั้งก่อร่างสร้างตัว เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพ ย้อนไปในอดีต วัดแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทยหลายรัชกาล ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ขึ้นครองราชย์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี บูรณะปฏิสังขรณ์วัดเกาะ เมื่อแล้วเสร็จ ทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดเกาะแก้วลังการาม ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม มีการบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเปลี่ยนนามวัดใหม่ เป็นวัดสัมพันธวงศาราม เพื่อเป็นอนุสรณ์และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ผู้ปฏิสังขรณ์วัดนี้ให้งดงาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดถนน ซึ่งบางส่วนผ่านเขตวัด ทางวัดจึงปรับปรุงวางผังสิ่งปลูกสร้างวัดใหม่ และหันหน้าวัดออกไปทางถนน แทนหน้าวัดเดิมที่หันไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา ล่วงมาจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดระเบียบพระอารามหลวง ยกฐานะวัดสัมพันธวงศาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร ก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ เป็นพระอุโบสถสามชั้น และทรงพระกรุณาพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระปรมาภิไธย พปร ประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถ วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางกายภาพ ด้วยในปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และตอนต้นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เกิดเพลิงไหม้เป็นบริเวณกว้างในย่านวัดเกาะ ตั้งแต่หน้าวัดสัมพันธวงศาราม วรวิหาร ไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดถนนซึ่งต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด พระราชทานนามว่าถนนทรงสวัสดิ์ หลังก่อสร้างถนนแล้วเสร็จ วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร ถูกแบ่งออกสองฟาก ขนาบสองฝั่ง จึงมีการย้ายกุฏิด้านตะวันออกของถนนทรงสวัสดิ์มาปลูกสร้างและจัดระเบียบเป็นหมู่เดียวกัน กับกุฏิทางทิศตะวันตก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผังวัดใหม่ ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน ภายหลังบริเวณวัดได้จัดสร้างพื้นที่ใช้สอย มีการปรับปรุงส่วนต่างๆ จนก้าวหน้าเป็นลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อครั้งพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร รูปที่เก้า ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ก่อสร้างพระอุโบสถสามชั้น เนื่องจากพระอุโบสถตลอดจนพระวิหารหลังเก่าที่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม มีขนาดเล็ก ทรุดโทรม ไม่สะดวก และไม่เพียงพอต่อการบำเพ็ญศาสนกิจของพระภิกษุและสามเณรที่เดินทางมาเล่าเรียนและจำพรรษาจำนวนมาก โดยพระอุโบสถสามชั้นประกอบด้วย ชั้นที่หนึ่ง เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม และโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ชั้นที่สอง เป็นศาลาการประเรียน และชั้นที่สาม เป็นพระอุโบสถและพระวิหาร ส่วนฝั่งตะวันออกใช้เป็นสถานที่จัดผลประโยชน์ของวัด โดยการปลูกสร้างบ้านเรือน ห้องแถว และตึกแถว ให้ชาวจีนในบริเวณนั้นได้เช่าที่เพื่อทำการค้าขาย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร มีพลวัตพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จวบจนปัจจุบัน วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร เป็นจิตวิญญาณของเขตสัมพันธวงศ์ อยู่คู่พุทธศาสนิกชนไทย สืบไป